บ้างครับเขียว
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รับชัยชนะอีกครั้งครับ
ล่ะพอ หวานเลยป่ะ
<laughs>
หรือว่า
ก็ถือว่าเป็นงานยากอยู่ครับ
งานยากอยู่เรารู้สึกว่าตอนเจอเสือแบล็คนี่แล้วเราคิดยังไงที่ว่าพอประกบขึ้นมาเนี่ย
ก็รู้สึกดีใจครับที่เขาประกบ ให้มาต่อยกับเสือแบล็คเพราะว่าเสือแบล็คเป็นนักชก ที่ได้เซ็นสัญญากับ ONE Championship อะครับ
อ๋อเรายังไม่ได้เลย
ยังครับยังไม่ได้เริ่ม
แต่เราได้ต่อยกับมวยที่ได้สัญญา
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงเตรียม ยังไงบ้าง
ก็ไฟต์นี้ก็ซ้อมมาอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ เทรนเนอร์ ดูเทปแล้วก็แก้เกมให้ครับ
มั่นใจว่าเก็บอยู่แน่
ก็ ไฟต์นี้ก็มั่นใจเต็มร้อยครับเพราะว่าเราซ้อมมาดีครับ
ล่ะโอเคครับผมอ้าวแล้วนี่ได้โบนัสเป็นครั้งที่เท่าไหร่ละ
โบนัสเป็นครั้งที่3ครับ
ล่ะโอเค3 ครั้งแล้วนะ
ครับ
แล้วก็เอาตังค์ไปทำอะไร
ก็เอาไว้ เอาไปให้พ่อกับแม่แล้วก็ไว้เลี้ยงดูครอบครัวครับแล้วก็ เก็บไว้เพื่ออนาคตของลูกชายทั้งสองคนครับ
เอาเป้าหมายต่อไป
เป้าหมายต่อไปก็อยากจะก้าวไปต่อยใน วันใหญ่ครับ
ล่ะมุ่งมั่นเลยนะ
ใช่ครับ
คิดว่าแผนการวันใหญ่เนี่ยภายใน กี่เดือนหรือปีหน้า
ผมมองว่าปีหน้าผมต้องได้ไปแน่นอนครับ
ปีหน้านะ
ครับ
ก็ขอให้สมหวังแล้วกัน
ครับผม
โอเค
ครับ
ขอให้โชคดี
ครับครับ